ต้องให้คนนำไปก่อน
เอ๊ะนี่จะลองเฟืองว่าลองดูสักหน่อยว่าที่แรกก็เบอร์38แต่เบอร์38นี่จะจอดซ้ายให้ไปเลยไม่กล้าผมมันแรงจัด
ไม่ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะไม่
แรงจัด
ขนาดนี้นะ ถ้าเป็นเบอร์35นะ
นั่น
แย่ไม่ให้ออกเลยให้ติดสูบเพื่อนอยู่งั้นแหละ
เออ
ถ้าจอเนี่ยจะฉีกกระดาษแล้วเปิดกระจกกว้างเลยข้างซ้ายจริงเบอร์35เนี่ยจริง
โดน ไอ้บอล ถ้าโดนกล้องให้ก็โดนก่อนไงเรากันไม่ออกอย่างเดียว
ใจ6 วัน
วิ่งยาวๆสู้เบอร์ 35 ไม่ได้
นี่ไงเบอร์ 91นี่กำลังจบ
สามารถแรงแรง
35ได้ปลายไงได้ปลายปลายเขาไหล
ได้ 6 วัน
ปลายผมไม่ไปตื้อ
โอ้ย6 วันก็หมดแล้ว
เออสู้มันแรงไป
ไอ้โยอย่างเดียว
เออ
ก็เอาแล้ว
ของเขาปลายนี่
นี่นะ
ได้ของเรา ต้นนี่ฉีกเขาหมดเลยฉีกทุกเกียร์
ใส่
แต่พอปลายปั๊บไม่ไปแล้ว
ใส่โหดใส่
หน่อยดิ
สักพักนึงเขาจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมา
35สายโหดไง
ฮะ
สายโหดสายโหด ลองได้ไปไปอย่างเดียว
โทรไปกูจะถามว่าทุเรียน
วันนั้นเขาฉีกผมขาดเลยวันนั้น
ทุเรียนไปก็ไปถ่ายต้นมาให้กูดูนะ
ถ้ามันแรงปลายแรงปลาย
เออได้ปลาย
ต้นต้นอีซูอีโน่ดีปลายตก
อืม ปลายสู้ 35 ไม่ได้
กลัวตกทุกเกียร์
แต่ก็อยากลองเฟืองอีกนะ35เนี่ย
เนี่ย
อยากลองอีกนะ
มีคนท้าแล้วเว้ยมีคนท้าแล้วเว้ย
มันโดนไปแล้วขนาดนี่ออกตัวนี่อย่างพระเอกเลย
นะ โอ้แต่มันตั้งคัดแน่นอนว่ะ
นี่พอออกตัวนะฟิวฟิวฟิวเลยนะ นี่ผมคาเกียร์5อยู่ผมก็ลากตามมันไปดูนี่มันจะสุดแค่ไหน
ดูไอ้นี่ไม่ได้แล้วขอยาวเนี่ย
มันก็สุด
ไอ้นี่ไม่ได้กำโทรศัพท์ที่สองเครื่องไอ้เวน
พอ เฮ้ยผมตามไปพอฟันมึงม้วนนะมึงจบตรงนั้น
จบเลยไง
มึงจบแล้ว
ยอมเลย ยอมแพ้เลยอ่ะ
เพราะมันดันแล้วไม่ไปเอาฟันเริ่มม้วนออกม้วนออกมึงจบตรงนี้
เริ่มม้วนละ
แต่กูยังอยู่อีกเกียร์นะ มึงโดนแล้ว
อะไรสู้35ไม่ได้ครับเบอร์38ต้องไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ดีกว่ามั้ง
ไปไหนเนี่ย
เปลี่ยน
ไปไหน หาคนทาง
เนี่ยรถแรงกระโดนน็อกรอบไปงาน2 อาทิตย์
นั่นแหละนั่นแหละ
ว่า
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ก็ เมื่อวานลือ
ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่แล้วผมอะ
ทำไปทำมาไงก็
กันไว้เลยไง
ไม่ให้แซงรู้แซงแล้วเรื่องนี้ก็รู้ไม่ไหว
โยกมันไม่ไหวแล้ว
เลย
พอเราอยู่เด่นปั๊บ มันหนีเข้าคู่ขนานเลยทำเรื่อง
น่า พวกหากินอย่างเงี้ยน่าเบื่อ
อ้าว
เอาทุกอย่างทั้งเล่ห์ทั้งเหลี่ยม
มันหากินคู่ขนานเลย
ไม่อยู่กับมึงแล้ว
กูลูกคู่ขนาดก็ได้วะ
จะ
แต่นิ่มของผมนี่ผมไม่โดนเท่าไหร่นะรถผมอะ
มันก็ไม่น่าอยู่นะบางทีน่ะ ไอ้หา
ฮะ
ไม่โดนเท่าไหร่เบอร์ 2อะ
รสชาติอ่ะอยู่สามเลนเลยน่ะ ไอ้ก็ตามตูดไอ้นี่เดินทางไปนี้มันออกสายเลย
ไม่มีกุญแจตั้งคาร์ดใหม่คาร์ดมัน
เอาละ
กูเกลียดเบรกกู
เอาละ
เดี๋ยว 50 บาทนะ
พอพูดเรื่องแข่งคาร์ดเริ่มรวนแล้ว24หากุญแจตั้งคาร์ดละ
ฮะ ใครอ่ะ
24
เออ50 บาท
มีอยู่ แจมัน
ตั้งค้าก็ต้อง50เนี่ย
ทางล่างไหน
ฮักกับผมเนี่ย
เฮ้ย ได้ไฟมาหน่อยเนี่ย
คาร์ดล่าง
เฮ้ยทำไฟให้
พอเราจะไหล90ก็ด่าอีกแล้วก็ได้กว่าจะออกไม่ได้ก็หนีไปอีกอะ
ไม่ได้ แต่มันรูดแล้วล่ะเดี๋ยวเข้าร้านไอ้หวยทำให้
พอเข้าหาไม่ได้มันก็สูงไป เลนอีกอะ
โอ้โหดีแล้ว
เปลี่ยนตัวล่างใหม่
ต้องมาไล่เกียร์ใหม่
แล้วจะรูดตั้งแป๊บเดียว
ถ้า 80 ไม่ต้องไล่
ก็ทีนี้ก็เลยคิดเก่งอยู่ขวาในดีกว่า
นั่งลงเนี่ย ไม้ออกไม้ออก
ไม่เอา
ไม่ต้องไล่แล้วเดี๋ยว
เคยเปลี่ยนแกนใหม่ต้องเปลี่ยนแกนใหม่
ไม่อยู่ใน
ว่า
หัวเลยเลนคู่ขนานเนี่ยจริง
อยู่ไม่ได้
เอาผ้ามันเดียวก่อน
เออ
ไปลบกับ
เห็นว่าไม่ไหล
ล็อกไม่อยู่
รถพ่วงมั่งอะไรมั่ง
ของ เองเราไม่ไหลเกียร์ไปหรอก
ล็อกได้
เออ
คน
ไอ้ต้องมาล็อกให้แล้วก็ไม่
ว่ามันเกี่ยวทับ แล้วก็ไม้ออกให้เราต้องพามันเกี่ยวไว้
มันมีเปลี่ยนหรือเปล่าเดี๋ยวเปลี่ยนแม่ใหม่
จากอ่ะ
เดี๋ยว
มี
เดี๋ยววันไหนว่าง
เดี๋ยวป้ามา
เดี๋ยวมีน้ำแข็งกิน
ต่อให้มึงอีก
โอ้น้ำในถังมีไหม
อะไร น้ำถัง
เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งก่อน
เหลือหน่อยเดียวไปซื้อมา เดี๋ยวเติมให้
เป็นสากใหม่ต่อ บ้านทางโต
สวัสดีครับ
เอามาทำพิสดารไปแล้วอูเนี่ยมึงว่า วันแล้วกูด่าที่ผ่านว่า กูไม่มีหรอกกูไม่มีหรอกต่อสากเนี่ยไม่มี
จะตรงที่ไหน